ต่อมาเป็นการประกาศตัวแปรนะครับ ตัวแปรเนี่ยนะครับ ตัวแปรเนี่ยภาษาอังกฤษคือ variable เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่ใช้เก็บข้อมูลนะครับ ใช้เก็บข้อมูลมี ความสามารถอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถแปรผันแปรตามชื่อเลย ก็คือมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ในขณะที่รันโปรแกรมนะครับ ในขณะที่รันโปรแกรมเนี่ยนะครับ รูปแบบของการประกาศตัวแปรก็คือเราต้องตั้งชื่อมัน นะครับ ทีนี้ ตัวแปรเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือประเภท global variable เป็นตัวแปรที่ประกาศหรือสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันใช้ได้ทั้งโปรแกรมเลย กับโปรแกรมกับตัวแปรอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งมันสามารถใช้ได้เฉพาะใน procedure นั้นๆครับ เช่นใน button 1เนี่ยนะครับ วิธีประกาศตัวแปรนะครับ ถ้าเป็นใน procedure ย่อยๆเนี่ยนะครับ ให้ประกาศระหว่างคำว่า procedure กับ begin วิธีประกาศก็คือใช้คำว่า var ย่อมาจาก variable var นะครับ var เป็นตัวแปรเนี่ยนะครับ ใช้ตัวแปรว่าชื่อว่า i ก็ได้นะครับ สมัยเรียนก็ใช้ i x y z วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เว้นวรรค หนึ่งเคาะก็ได้ครับ colon ชนิดตัวแปรนะครับ ชนิดตัวแปรตอนนี้ยังไม่ได้เจาะจงเข้าไป ตรงนี้ขอทำให้ดูเป็นตัวอย่างเป็น i เป็นชนิด integer นะครับ integer ซึ่ง แนะนำไปแล้วคร่าวๆเมื่อกี้ว่า integer คือเลขจำนวนเต็มนะครับ ตอนนี้ใน button 1เนี่ย นะครับ ทันทีที่ button 1ทำงานเนี่ยจะมีการสร้างตัวแปรชื่อว่า i นะครับ แล้วเราเอา i ไปทำอะไรได้บ้างนะครับ สมมุติว่า ถ้าเราเอาตรงนี้นะครับ เราบอกว่า i เนี่ยมันเป็น integer นะครับ ตอนนี้ i เป็นเก็บเลขจำนวนเต็ม colon เท่ากับ 0 นะครับ ถึงบรรทัดเนี้ย i จะเท่ากับ 0 i จะเท่ากับ 0 นะครับ พอบรรทัดต่อมามันก็จะทำงานต่อมานะครับ เดี๋ยวลบตรงนี้ออกก็ได้ ตรงนี้กดแล้ว นะครับ เอากลับมาใช้ตรงเรื่อง random ก็แล้วกันครับ ผมน่าจะเคยใช้ random ให้ดูแล้ว i colon เท่ากับ random random ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับ คือเป็น คำสั่งมาตรฐานอยู่ในชุดภาษาของโปรแกรมอยู่แล้วนะครับคำว่า random ก็คือมันจะทำการสุ่มตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ ค่าที่สุ่มก็คืออยู่ระหว่าง 0 ถึงก่อนเลขนั้นนะครับ เช่น i เท่ากับ random 10 ครับ อย่างนี้แปลว่าโปรแกรมจะสุ่มค่าระหว่าง0ถึง9นะครับ จะทำการสุ่มค่าระหว่าง0ถึง9แล้วก็มาใส่เก็บไว้ใน i นะครับ ทีนี้ edit 1 text นะครับ text ถ้าเราจะเอาค่า i ที่มันสุ่มได้เนี่ยมาแสดงใน edit 1นะครับ เราจะไม่สามารถใช้คำสั่งที่ว่า edit 1 text เท่ากับ i นะครับ เพราะว่า i มันเป็น integer นะครับ เป็นเลขจำนวนเต็ม ส่วน text เนี่ยมันเป็นข้อความนะครับ เป็นข้อมูลที่เป็นประเภทข้อความ เราจะต้องทำการแปลงข้อมูลจาก integer มาเป็น string ก่อนนะครับ ก็ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า int to str ครับ integer to string สิ่งที่จะแปลงก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวแปร i นะครับ ส่วนบรรทัดที่ปุ่มมันวิ่งลงเนี่ยเดี๋ยวผมซ่อนไว้ก่อนครับไม่ต้องให้มันทำงานนะครับ พอเรากดปุ่ม run ปุ๊บครับพอเราคลิกปุ๊บมันก็จะมีตัวเลขอยู่ข้างในเห็นไหมครับนะครับ ทุกครั้งที่คลิกมันก็จะเปลี่ยนไปนี่คือการ random แล้วเก็บเข้าไปไว้ใน i บรรทัดต่อมา แล้วก็ทำการเอาสิ่งที่อยู่ใน i เนี่ยแปลงเป็น text เพื่อที่จะสามารถแสดงในตัวนี้ได้ครับ แต่ตัวแปรที่ประกาศตรงนี้นะครับ i ที่ประกาศใน procedure นี้นะครับ ก็จะมีชีวิตอยู่แค่ทำงานเสร็จ i ก็จะถูกฆ่าทิ้ง เราจะไม่สามารถไปกล่าวถึง i ใน button 2โทษทีครับ เดี๋ยวผมแทรกอีก button หนึ่งเป็น button 2 button 2นะครับ ถ้า button 2เนี่ย ผมเปลี่ยนแคปชั่นนะครับ ไม่เปลี่ยน name ครับ ผมจะเขียนว่า i บวก10ก็แล้วกัน i บวก10นะครับ ก็คือถ้ากด button 2เนี่ย แล้วให้ i เนี่ยมันมีค่าเท่ากับตัวมันเองบวกไปอีก 10นะครับ เอาไปแสดงใน edit 1เนี่ยนะครับ ผมจะไม่สามารถเขียนตรงนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บ ผมจะไม่สามารถบอกว่า i colon เท่ากับ i บวก10ครับ อย่างนี้ แล้วก็ลอง run ดูนะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า identifier นะครับ หรือตัวแปรตัวเนี้ย not found i ใน procedure ในโปรแกรมย่อยของการคลิกปุ่ม button 2เนี่ยนะครับ มันไม่รู้จักตัวแปร i เพราะว่าเราประกาศตัวแปร i ไว้เฉพาะใน procedure ตัวนี้นะครับ ใน procedure ของ button 1เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องทำการประกาศตัวแปร i ไว้ที่จุดนี้ครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ เล็กน้อยหลังคำว่า var เนี่ยครับ var พอเรา enter หลัง form เนี่ยนะครับ Var ตัวแรกลบออกเลยนะครับ ให้เหลือแค่ i เราจะต้องประกาศตัวแปร i ตรงนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ i เนี่ยนะครับจะถูกสร้างพร้อมตอนโปรแกรมรันขึ้นมา i จะเป็นตัวแปรนะครับที่ชนิด integer เนี่ยซึ่งสามารถเก็บข้อมูลไว้ในตัวมันแล้วก็เปลี่ยนแปลงค่าไปได้ตลอดนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอา edit 1 text เท่ากับ integer to i เนี่ยนะครับมา ต่อหลังบรรทัดนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้า คลิกปุ่ม button 2แล้วเนี่ยให้ i มันบวก 10 แล้วก็ไปแสดงค่าใน edit 1นะครับเดี๋ยวลองรันดูนะครับ พอกด button 1ปุ๊บ i เป็น 5 พอเรากดนี้ i บวก 10 i ไปเป็น 15 ใช่ไหมครับ พอคลิกอีก i ก็จะบวก ไปเรื่อยๆนะครับ ทีละ 10 นะครับ ตาม source code นะครับ ไม่ใช่ว่าตามแคปชั่นที่เราบอกว่า i บวก 10 ตาม source code ที่อยู่ตรงนี้ เกิด button 1ก็ทำการ random ใหม่ ครับ นี่ก็คือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวแปร i ได้นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาตรง button 1นะครับ ทีนี้ เผื่อใครมีคำถามครับ ถ้าเราต้องการสุ่มตัวเลข จำนวน1ถึง10นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราต้องการสุ่มเนี่ย เราต้องใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า random แต่อย่างที่บอกไปว่า random มันจะสุ่มตั้งแต่ 0 ถึงค่าที่อยู่ในวงเล็บลบ1นะครับ วิธีการจะทำตรงนี้ก็คือให้เราเอา 1 ไปบวกครับ บวกข้างหน้าบวกข้างหลังก็ได้ครับ random 10 บวก1นะครับ โดยวิธีการนี้นะครับ การ random ของเราก็จะได้อะไรก็ช่างนะครับ สมมติได้ 0 มันก็จะบวก 1 บวก 1 กลายเป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 นะครับ บวก 1 ไล่ไปนะครับสำหรับตัวที่สุ่มได้นะครับ ถ้า random ได้ 9 มันก็จะบวก 1 กลายเป็น 10 นะครับ นี่คือวิธีทางออกนะครับ ทางออกในการ random แล้วก็ไม่ใช่ 0 ทีนี้เราอยู่ในส่วนของเรื่องการประกาศตัวแปรนะครับ ชื่อตัวแปรเนี่ยเขามีกำหนดได้ว่า ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะครับ ห้ามเป็นอักษรพิเศษนะครับ ไม่มีการเว้นวรรค เราจะตั้งชื่อตัวแปรว่า i เว้นวรรค1 2 3 อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้มี เชื่อมต่อกันเนี่ย เราก็ใช้ underscore นะครับ หรือขีดล่างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ พอผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น i underscore 1 2 3 เนี่ย ลองรันดู มันก็จะ error อย่างหนึ่งนะครับ error ตรงที่มันจะไม่มีตัวแปร i ตัวนี้ นะครับ ฟอร์มหนึ่งมันรันอยู่ โอเค ปิดกันครับ พอผมเปลี่ยนตัวแปร i เป็น i underscore 1 2 3 พอรันปั๊บ มันก็จะ error มาที่ i แทน เพราะว่าเราไม่มี i เฉยๆ ทีนี้ ทำให้ดูต่อเลยครับ ถ้าเราต้องการประกาศตัวแปรที่เป็น integer นะครับ มากกว่า 1 ตัวเนี่ยทำไงครับ เราใช้คอมมาได้เลยนะครับ i underscore 1 2 3 แล้วก็มี i อีกตัวหนึ่ง นะครับ มีตัวแปรชื่อ j ชื่อ k อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นการประกาศตัวแปรชนิด Integer จำนวน 4 ตัว แล้วประกาศเป็นแบบ global variable ก็คือใช้ได้ทั้งโปรแกรมเลยนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าประกาศตรงนี้มันดีหรือเสียกว่าประกาศใน แต่ละ procedure ย่อยยังไงนะครับ ถ้าประกาศตรงนี้มันก็เป็นการไปกินพื้นที่หน่วยความจำของโปรแกรมนะครับของเครื่องคอมอะครับ เพราะมันไปจองพื้นที่อยู่เลยว่าตัวมันเองเนี่ยเป็นตัวแปรที่ ต้องได้ใช้ทั้งโปรแกรมแน่นอนนะครับ แต่ถ้าประกาศไว้ในนี้เวลาที่ออกจาก procedure มันก็จะถูกทำลายทิ้งนะครับเดี๋ยวต้อง run ดูนะครับ พอ run เสร็จเราจะมาสังเกตดู message กันว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม เราประกาศตัวแปร 4 ตัว ครับโอเค โปรแกรมก็ run ได้ปกติ นะครับ run ได้ปกตินะครับ นี่คือการประกาศตัวแปร อีกอันนึงก็คือ เรื่องคำสงวนนะครับคำสงวนก็คือคำที่โปรแกรมจำเป็นต้อง ขอสงวนไว้ห้ามเอามาตั้งชื่อตัวแปรเนี่ยนะครับ มันมีจริงๆก็มีเป็นร้อยคำอะครับ เช่นเอาง่ายๆคำว่า begin เนี่ยนะครับคำว่า end คำว่า var นะครับ สมมติผมประกาศชื่อตัวแปร ชื่อว่า var พิมพ์ไปเฉยๆเนี่ยครับ เป็นบอกว่าโปรแกรมตัวแปรชื่อ var เป็น integer ได้ไหม พอ compile มันก็จะ error ครับ มันก็จะ error เพราะว่ามันกลับไปมองว่า var เนี่ยเป็นการประกาศตัวแปรแล้วไปเจอคอมมา นะครับ สิ่งที่ error ตรงนี้นะครับ ลองประกาศเป็นคำว่า begin ตัวแปรชื่อ begin นะครับ run เข้ามา ก็นะครับ error ครับ syntax error ก็คือมัน error เพราะว่าเราใช้คำสงวนนี่แหละครับ นะครับ อันนี้ มีตัวแปรชนิดที่ 1 ที่ได้รู้จักกันแล้วนะครับ ชนิด integer integer นะครับ ก็คือเลขจำนวนเต็มติดลบได้นะครับ ต่อมา ผมจะตั้งชื่อตัวแปรว่า my name นะครับ เป็นตัวแปรชนิด string string คือตัวแปรที่ใช้เก็บข้อความครับ เก็บข้อความ นะครับ การเก็บเลข 1 กับ เก็บ ข้อความที่เป็นเลข1เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู my name เนี่ยนะครับ สมมติว่า เรา กด button 1แล้ว ให้ my name ไปเก็บสิ่งที่อยู่ใน edit 1 ด้วยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่นะครับ พอกด button 1ปุ๊บ i ก็ทำการ random 0 ถึง 9 บวกไปอีก 1 นะครับ เพื่อให้ตัวเองกลายเป็น 1 ถึง 10 จากนั้น edit 1 text ก็เปลี่ยนค่ามาเป็น Integer to string ของ i ก็คือเอา i มาแสดงในช่องนี้ โดยเปลี่ยน i จาก integer เป็น string นะครับ ตัวต่อมาเราจะทำการเอาค่าของ i เนี่ยไปเก็บไว้ใน my name แต่เนื่องจากว่า my name เนี่ยเป็นตัวแปรชนิด string เก็บเฉพาะข้อความนะครับ my name colon เท่ากับ เราก็ต้อง integer to string นะครับ int ครับ โทษทีครับ int to str to i นะครับ เมื่อกดปุ่ม button 1นะครับทำงานถึงบรรทัดเนี้ย ค่าที่อยู่ใน i นะครับ จะถูกแปลงเป็นข้อความ แล้วก็มาเก็บอยู่ใน my name นะครับ การทำงานกับข้อความก็มีหลายอย่างนะครับ เอามาแสดงผลก็ได้ เป็น pop up ก็ได้ครับ เป็น pop up เดี๋ยวทำให้ดู show message ตัวนี้ครับ ผมวางอีก button หนึ่งเป็น button 3เลยนะครับคำสั่งที่ต้องใช้คือ show message วงเล็บอย่างนี้นะครับ show message คือการแสดงข้อความดีดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู สิ่งที่อยู่ข้างในนี้จะต้องเป็นค่าชนิด string นะครับ ถ้าจะพิมพ์เอาตรงนี้เลยก็ต้องใส่ฟันหนูก่อนนะครับ เพราะว่าตัวแปรหรือค่าที่เป็น string เนี่ยนะครับ ถ้าจะแสดงเลยเนี่ยต้องอยู่ในระหว่างฟันหนูเดี๋ยวผมเป็นคำว่ายุทธนานะครับ ถ้ากด button 3 จะมีการโชว์ message ยุทธนาขึ้นมานะครับ เดี๋ยว run โปรแกรมดู show message คืออะไรนะครับ คือสิ่งนี้ครับเห็นไหมครับ นี่คือ show message นี่คือสิ่งที่แสดงขึ้นมาที่อยู่ในวงเล็บครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ จนกว่าจะกดโอเคนะครับ เพื่อกลับมานะครับ ทีนี้ถ้าเราจะโชว์ message สิ่งที่อยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า my name นะครับ ถ้าเป็นตัวแปรเนี่ยเราไม่ต้องใส่ฟันหนูนะครับเราใช้อย่างนี้ได้เลยนะครับ เป็น my name กรณีเดียวกันครับ ถ้าจะเป็น edit 1 text ก็เอา edit 1 text มาใส่ไว้ในนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวรันโปรแกรม แล้วก็คลิกตัวนี้ดู ตอนนี้ my name ว่างเปล่ายังไม่มีค่าเห็นไหมครับ ทีนี้ผมกด button 1ปุ๊บ มันเป็น 6 กด button 3 ให้มันโชว์ message สิ่งที่โชว์ก็คือสิ่งที่อยู่ใน my name ครับ ก็เป็น 6 6 ตัวนี้เป็นข้อความนะครับ เป็นอักษรไม่ใช่เป็นเลข 6 นะครับ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องการกระทำก็คือข้อความกับตัวเลขตัวอักษรเนี่ยมันเอามาทำอะไรกันได้บ้าง เอามาต่อกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชนิดข้อมูลนะครับ ข้อมูลชนิดต่อมานะครับ เอาเป็นตัวเลขที่เป็นทศนิยมก็แล้วกันนะครับ อันนี้ Integer คือเลขจำนวนเต็มนะครับ ส่วนเลขที่เป็นทศนิยมเนี่ย สมมติผมตั้งชื่อว่า my number นะครับ ตัวแปรที่เป็นชนิดทศนิยมเนี่ยจะต้องประกาศเป็นชนิด real ครับ เป็น real เป็นเลขจำนวน เป็นตัวเลขทศนิยมนั่นเองนะครับ ก็คือมีจุดทศนิยมได้นะครับ เดี๋ยวออกโปรแกรมก่อนนะครับ ครับเมื่อเรารันขึ้นมานะครับ ก็ ให้งานปกตินะครับ ทีนี้โปรแกรมที่ชื่อ my number นะครับ เป็นตัวแปรที่เก็บ real แล้วนะครับ เราจะทำอะไรดี โอเคนะครับ เดี๋ยว กด button 1นะครับ ให้มันสุ่มตัวเลข ใส่ edit 1นะครับ กด button นะครับ button ตัวนี้ button 4 สุ่มตัวเลขใส่ edit 2นะครับ สุ่มตัวเลขก็คือ edit 2 พิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ edit 2 dot text รอนเท่ากับมารออยู่นะครับ จากเดิมที่ต้องมา ทำให้ดูตอนแรกที่ว่าเป็น i เท่ากับ random 10บวก1เอามาใส่ไว้ใน i เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ Integer to string วงเล็บเนี่ยนะครับ int to str วงเล็บ แล้วสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ สิ่งที่อยู่ในวงเล็บเนี่ย เราก็ไปยกตัวนี้มาเลย นะครับ ลองดูนะครับ ได้ผลเหมือนกันนะครับ พอกด button 1ก็สุ่ม กด button 4ก็สุ่มมาใส่ ใน edit 2 เห็นไหมครับ เพียงแค่ว่า button 4เนี่ย มันจะเขียนพิสดารหน่อยนะครับ ถ้าถึงจุดหนึ่งก็จะเขียนอย่างนี้กันได้ครับ แต่ขั้นต้นเนี่ยก็ให้ไล่กันไปตามคำสั่งแต่ละลำดับก่อนครับ ก็คือมันเอา random 10บวก1มาใส่ไว้ใน i จากนั้นพอบรรทัดต่อมาก็ เอา Integer to string ของ i สิ่งที่ผมทำก็คือผมเอาตัวเนี้ยนะครับ ตัวที่แทนตัว i เนี่ยมาใส่ในตรงนี้เลย นะครับ เอาอีกบรรทัดต่อมานะครับ ครับ เป็น edit 3 button 5 นะครับ button 5 เนี่ย ผมจะให้มัน ทำการ อะไรดีนะครับทำการหารแล้วกัน ทำการหารตัวเลขนะครับมันจะได้เป็นเลขทศนิยมนะครับ กด button 5 เนี่ยจะให้มันเอา ตัวเลขที่อยู่ใน edit 1 ตั้งหารด้วย edit 2 นะครับ กด button 5 เข้ามานะครับ ใน button 5 นี้นะครับ เราก็จะประกาศตัวแปรขึ้นมา 3 ตัวก็แล้วกันนะครับ เป็น x y z นะครับ เป็นตัวแปรชนิด real นะครับ real ก็คือเลข ทศนิยมนะครับ ทีนี้ x ผมว่า x เนี่ยก็คือ จะเอาค่าที่อยู่ใน edit 1 นะครับ edit 1 เนี่ย .text เนี่ยมาแปลงนะครับ ทีนี้การแปลงจาก string มาเป็น real เนี่ยนะครับ มันหลายท่านอาจจะคิดว่ามันคือ string to real ไม่ใช่นะครับ Delphi เนี่ยพิสดารตรงนี้นะครับ ใหม่ๆก็งงนะครับ ถ้าการทำงานกับ เลขทศนิยมเนี่ยนะครับ การฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันจะใช้คำว่า float ตรงนี้เราจะใช้ string to float นะครับ string to float สิ่งที่แปลงก็คือ edit 1 text นะครับ ส่วนตัว y นะครับอันนี้ copy เลยนะครับ ผมทำอะไรนะครับ ผมเอาเคอร์เซอร์มาไว้ข้างหน้า กด shift นะครับ ค้างไว้กด N ปล่อยมือครับ กด Ctrl C copy Enter Ctrl V นะครับวางขึ้นมาเป็นบรรทัดที่ 2 ตัว y ผมก็บอกว่า y นี่คือ string to float ของ edit 2 text นะครับ ทีนี้จะให้มันหารกันแล้วตัว z z ก็คือนะครับ z เนี่ยก็คือ x ตั้งหารด้วย y สมมตินะครับ z คือ x ตั้งหารด้วย y เนี่ย แล้วก็ edit 3 ช่องที่จะแสดงข้อมูลนะครับ edit 3 text นะครับข้อเท่ากับ colon เท่ากับ9 semicolon มารอนะครับ สิ่งที่ต้องแสดงในเป็น text ก็จะต้องเป็น text ในที่นี้นะครับ เป็น float นะครับ float to string นะครับของ z นะครับ ก็คือตัวแปรที่เป็นเลขทศนิยมนะครับ เวลาประกาศเนี่ยจะใช้ประกาศเป็นชนิด real นะครับ แต่ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจะใช้คำว่า float นะครับ ถ้าเปลี่ยน string มาเป็น float นะครับ ก็ต้องใช้ str to float นะครับ แต่ในทางกลับกันแล้วก็ใช้ float to string นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนจากเลขทศนิยมให้เป็นข้อความเดี๋ยวเราทดสอบดูนะครับ ครับ ถ้ากด button 5 ตอนนี้ error แน่นอนนะครับ เพราะว่าการแปลงนะครับ การแปลง string เป็น float เนี่ย ถ้าสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขที่แปลงได้ มันจะ error เดี๋ยวกดให้ดูก็ได้ครับ เห็นไหมครับ พอกดปุ๊บเพราะว่า edit 1เนี่ยไม่ใช่เลขทศนิยมเนี่ยมีมันเป็นนี่ครับคือ error นะครับ ที่คนทั่วไปชอบเรียกว่า bug นะครับ คือโปรแกรมเมอร์ต้องเป็นคนดักแล้วแหละว่าทำยังไงมันจะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้นะครับเอา continue นะครับ run ต่อ edit 1คือข้อความ edit 1เนี่ยมันไม่ใช่ข้อความไม่ใช่ข้อมูลที่เป็น float ที่ถูกต้องนะครับ กด button 1สุ่มตัวนี้ กด button 4สุ่มตัวนี้ เอาให้มันหารกันนะครับ หารได้ 1 เห็นไหมครับทีนี้กดสุ่มตัวบนปุ๊บเห็นไหมครับ หารได้ 1.3333333 ซ้ำนะครับ นี่ก็คือการทำงานของฟังก์ชัน float to string นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจำกัดทศนิยมนะครับ มันก็มีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยกล่าวถึงที่หลังก็แล้วกันนะครับเพราะตัวนี้ก็มาค่อนข้างไกลแล้วนะครับ มาหลายตัวแล้วนะครับงงไหมครับ Integer เลขจำนวนเต็มนะครับ ไม่มีทศนิยมนะครับ เวลาที่จะใช้ฟังก์ชันเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงค่าเนี่ยนะครับ ก็ใช้เป็น int นะครับ แปลงมาเป็น string ก็ int to str นะครับ ส่วน string เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัวแปรข้อความก็ใช้คำว่า string นะครับ ถ้าเป็นเลขที่มีทศนิยมก็ใช้คำว่า Real นะครับ แต่ว่าในฟังก์ชันของ Real เนี่ยจะใช้คำว่า float อันนี้ยังมีตัวแปรอีกหลายชนิดนะครับ ที่ต้องแปลงสลับกันไปมาเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ยังคงบรรยากาศความคิดว่าน่าเบื่อนะครับ น่าเบื่อสำหรับบางท่านแน่นอน ท่านที่มือใหม่จริงๆหลงเข้ามานะครับ ก็เริ่มจะรู้แล้วว่ามันไม่ง่ายแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปครับ ค่อยๆซึมซับกันไปครับบทนี้เดี๋ยวพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ